มาอาจารย์ต๋อมลายไม้ฟรีแฮนด์ขออนุญาตนำทุกท่านมาชมขั้นตอนการแกะสดนะฮะ แกะสดหินเทียม ผนังนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นงานด้วยโฟมนะครับ หนา สิบ เซนติเมตร กว้าง หกสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร นะครับ แล้วก็ขึ้นชิ้นงานด้วยโฟมอีกชั้นหนึ่งเนี่ย แต่ละชั้นเนี่ยจะระดับต่างกันสักประมาณสักห้าเซนติเมตรนะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะ คอร์สอบรมนะครับ หนึ่งถึงสาม ธันวาคมนี้นะครับ ยังพอมีที่นั่งว่างนะ เพราะว่าผมขยาย ขยายมานั่งขยายโต๊ะทำงานให้อีกนะครับนะ เพราะว่าก็ด้วยสมาชิกนะฮะ โดยผู้เข้าอบรมให้ความสนใจมากฮะ ก็เสียดายนะ นานๆทีเราจะมีสอนปีละครั้งนะครับ สนใจอยากให้สอนหินชนิดไหนนะฮะ หรือเอาไปใช้งานแบบไหนก็สามารถ request ล่วงหน้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่นให้จะทำการบ้านมาให้นะครับ งานก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็จะได้หน้าผาแบบสไตล์ฝรั่งที่มีความโหดๆหน่อยนะครับ ไม่ได้เฉียงลงโดยไม่มีสาเหตุ อ่ะ อันนี้มีรอยแตกรอยเว้าของหินนะครับ เหลี่ยมหินนะฮะ ความเหลื่อมระหว่างระดับความสูงเนี่ยฮะ มีผลต่อชิ้นงานมากๆฮะ มีผลต่อหน้างานมากๆนะครับ ดังนั้นการทำงานเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราทำงานที่ถูกกำหนดด้วยคอนเซปต์ ถูกกำหนดด้วยสไตล์เนี่ยนะฮะ เทคนิคเหล่านี้นำไปใช้เนี่ย จะทำให้งานของเราเนี่ยไม่หลุดซีนของงานนะ งานญี่ปุ่นก็จะได้งานญี่ปุ่น งานฝรั่งก็จะได้งานฝรั่งนะครับ อยู่ที่เราจะกำหนดซีนของงานเนี่ยให้เป็นแบบไหนนะครับ จากตอมลายไม้เป็นงานของคุณทุกท่านที่การรับฟังชมครับ ไว้เจอกันที่ต่อไปครับ สวัสดีครับ